สาเหตุที่เราวางไม่ได้เราไม่รู้สาเหตุของการเกิดว่าไอ้พวกศักดิ์ศรีพวกอะไรต่ออะไรพวกเนี้ยมันเกิดมาจากไหนเกิดมาจากอะไร นะเดี๋ยวพอเราเข้าใจว่ามันเกิดมาจากไหนเกิดมาจากอะไร ตัวไหนทำให้เกิดแล้วเราจะเข้าใจพอเข้าใจแล้วทีนี้เราค่อยๆแก้ไปทีละตัวละตัวไอ้การแก้ในที่นี้ไม่ได้ไม่ได้หมายว่าต้องไปทำอะไรกับมัน แค่เข้าใจมัน เข้าใจมันแล้วไม่ไปยุ่งกับมันเท่านั้นมันก็ไม่ทุกข์ ปัจจุบันนี้เราไปยุ่งกับทุกเรื่องนะเขานินทากันอยู่นี่ยังเอาหูไปแสไม่ได้ยินหรอกแต่ก็เมื่อกี้แม่งว่าอะไรกู กูอยากทุกข์ก็มึงบอกให้กูทุกข์หน่อยนะไม่ได้ยินมันก็ไม่ทุกข์ไปแล้วมันจบไปแล้วถูกไหมเขา คุยเขาเลิกไปแล้วเขาเลิกนินทาไปแล้วเขาไปไหนแล้วกูยังอุตส่าห์ไปตามอีกมึงช่วยบอกกูหน่อยมันนินทาอะไรกูเดี๋ยวกูกระทืบแม่งนู่นนี่นะให้มาหาเรื่องทุกข์ไม่รู้ไปแล้วมันก็ไม่ทุกข์ไปแล้วก็จบไปแล้วไม่มีศักดิ์ศรีไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละมันเรื่องพวกนี้มันหลอกลวงนั้นนะมันหลอกให้เราทุกข์ ชีวิตเนี่ยมันเรียบง่ายมันสบายมันธรรมดาธรรมชาติแต่เราไปทำให้มันยุ่งเองเราไปทำให้มันทุกข์เอง นะนี่ก็คือ มองแบบแรกนะไอ้ที่เรากดไว้นั่นคือกดด้วยสมาธิยิ่งกดมันยิ่งระเบิดยิ่งกดมันยิ่งแรงแต่ถ้าวิธีที่สองเนี่ยเขาเรียกวิปัสสนากรรมฐานมองทุกอย่างให้เห็นความจริงพอเห็นความจริงเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเกิดปัญญาพอเกิดปัญญามันจะเข้าใจทุกเรื่องมันก็จะไม่ถูก